สวัสดีครับ เมื่อนี้บ่าวต้น ต.เจริญฟาร์มนะครับผม ก็มีแม่ท้องมาแบ่งปันพี่น้องคือเก่านะครับผม นี่คือแม่ท้อง KF31 นะครับผม ท้อง KF31 ได้เดือนกว่านะครับผม แม่นี่ก็ตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยนะครับผม แดงๆยาวๆนะครับผมโบทครบเครื่องนะครับผมแม่นี่ แม่นี้ท้ายร้อยสี่สิบห้าบวกลบนะครับผมอ่า แดงๆเลยครับยาวๆ นอกตั้งหลังตรงนะครับผมแม่นี่แข้งขาใหญ่ครับผม อ่า รับประกันท้องนะครับผมแม่นี่รับประกันท้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม อ่าแม่ท้อง KF31 ใบหลอดครบนะครับผม อ่า บทครบเครื่องครับแม่นี่ อ่าไผหาเลี้ยงอยู่บ่ผิดหวังแน่นอนครับผม ไผหาเลี้ยงอยู่บ่ผิดหวังแน่นอนแม่นี่ครับ ใหญ่ๆยาวๆนะครับผม อ่า หาเลี้ยงครับสวยครับแม่นี่สวย อ่า โบทครบเครื่องเลยครับผมแม่นี่ ลูกกระทบนะครับผมแม่นี่เนาะ อ่า ไผมักไผสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมกับบ่าวต้น ต.เจริญฟาร์ม ศูนย์เก้าแปดนะครับผม สองแปดสอง สามสี่สี่สี่นะครับสวัสดีครับ